มายังเนี่ย
อย่าง
กำลังกราบ
กำลังไป รถ
รถโดดดอยไปแล้ว
โดดดอย
ผมบอกมาตั้งแต่ก่อนทุ่มแล้วพี่ตั้งแต่6:30แล้วเอากลับมาได้แล้ว
ไงเดี๋ยวไปกำลังไปรับคน
จริง ไอ้ชิป
ลีลาก็จะได้กลับ
ตายไหม ตายตายตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
ชื่ออะไรวะ
เราไม่ได้พี่มันขึ้นมาบนกระสอบทรายไงกระสอบทรายที่พี่ต้าสร้างไว้ไง
กูสร้างรั้วล้อมกระสอบทรายไม่ทัน เวลาไม่พอ
จริงๆอ่ะกระสอบทรายอ่ะ ต้องมันเถอะ
ไม่เป็นไร
กระสอบทรายเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระสอบทรายผมไม่เคยวางไว้ตรงกลางผมมีแต่วางไว้ตรงกลางใครเปิด
ตายหนึ่ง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 
สวยสวย
ไม่เห็นไม่เห็น
แตกใครแล้วใครตายวะใครเอื้อวะ
ไม่เห็นไม่ได้ยิน โดนยิงขาตัวนึง
เห็นแล้ววิ่ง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 ออกขวาไปวิ่ง
ตรงไหนตรงไหน
ขวา
ออกขวาไปวิ่งออกขวาไป
ออกขวาไปออกขวาไป
ออกขวาไป
หัวฟูหัวฟูชั่ว
วิ่งได้ตอนนี้วิ่งได้พี่ตอนนี้แต่วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ผมบล็อกให้วิ่งได้ ตาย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 มันตายมันตาย
โอเคโอเคโอเค
ตรงไหนอุ้ม
อยู่ตรงกูตรงกู
อยู่ในรั้วใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ในบ้านเราแล้ว ตรงรถอะตรงรถอะ
โอ้ยโดนบาเลตจริง
ไหนวะกูไม่เห็น ตาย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 
สวยสวย
ว่ามึงตายว่ามึงตายว่ามึงอ่านแล้วตาย มึงเข้ามาได้ไงกระโดดเข้ามาเหรอ
โดดเข้ามา
กูตาย
ใครเกตวะกูจะทุบออกให้หมดเลย มันยังอยู่ปะมันเข้ามันยังอยู่ปะ
ใครตายอ่ะ
ผมตายผมตายผมตาย
ใครตาย
มันยังอยู่ปะ
ทำไมมันโดดมาได้มันไม่ติดลวดหนามหรอวะ
เฮ้ยเซิร์ฟแหลกเหรอ
ติด มันติดแต่มัน บางช็อตมันก็ lucky ไงมันกระโดดเข้ามาได้
ทำไมกดเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเปิดไม่ได้ด้วย
โดนล็อกไปดิ
คอนเน็กลอสว่ะ
โอ้ย
อ๋อเซิร์ฟรีใช่ไหม
ไม่ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงเวลา
เนี่ยกูเหมือนตัวกูค้างอ่ะตอนเนี้ย ใครตายอ่ะ
มันตายมันตายไปตัวหนึ่งแล้ว อุ้ยเห็นละ
ใจเย็นนะ กูไม่เห็นนะเดี๋ยวกูลงไปชั้นสอง ไอ้เหี้ย ตะไนแม่งยิงมาแม่งยิงได้ด้วยนะประเด็น
หน้าตอนนี้ตัวกูอยู่ไหน
ตายตายตาย
เฮ้ยแตก
ไปนี่ใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเมดาลาดินตาย
กู จะแตกไหม
โอเค
แล้วเราเลี่ยนตาย
ตัว
ผมเล็บอยู่ผมเล็บอยู่ ผมเล็บตอนนี้ผมเล็บผมเล็บจุดเข้ามันอยู่
ไปช่วยซันก่อนช่วยซันก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งอย่าหาลิตายอย่าหาลิตาย เดี๋ยวผมตาย
เกมล่าผีเกมล่าผี
เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง <laughs> ตายหนึ่ง
อะไรวะนะ
มันเป็นอันนี้ดิ
เออเล่นด้วยกันไม่มีคนเราเจอกับแต่พอบอกไม่มีคนไม่มันเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใช่กูเนี่ยฮิวกูไม่ได้เข้าเกมมานาน
ไม่ไอ้พวกเฮียนั่นน่ะ
กูนั่ งหาเกมอื่นเนี่ย
บึ้มตายหนึ่ง หมดด็อกกูเอาไป